เอาครับผมลุยกันต่อลุยกันต่อ มาเมืองต้นนี้ครับสิลงบ่ เสียงลั่นได้ใจขนาดครับรถทีมงานนี่ นี่จะขั้นแรงๆ โอ้ ห้างเคาะต้นไม้เหรอ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ลองมองไม้กันนะ โอ้โห โอ้ หอนปันนั่นเลยบ่อย่างนี้ เอายังบ่ลงครับยังบ่ลง ต้นยังล่ะนี่ ต้นดู ต้นใหญ่ปานใดก็เอาลงได้ครับทีมงานนี่ว่าได้เงินถึง แม่โคอายอ่ะทีมงานนี่ เอารอมึงอีกรอบนึงโอ้หลุยหลุยหลุย หลุยปัด มึงใบมันก่อนนะครับแมนบ่พูดนี่ โอ้ยโบแมนครับ ต้นกระบกต้นกระบก มันเป็นต้นดู ของแท้ต้นนี่ ความเหนียวบ่ต้องพูดถึงเลย ปาดรากหน่อยปาดรากหน่อย โอ้หากมันเหนียวขนาดครับ มันอยู่ตรงโพน โอ้ เริ่มจะโมโหแล้วเริ่มจะโมโหแล้ว โอ้ เอาไปมีดส้นออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่ทางของนาย โอ้ลงอีหลีได้นี่ เหนียวเนึบเหนียวเนึบ ใส่หางใส่หาง สไตล์เขาต้องใส่หางเด้ เอาหันหลังใส่แล้วครับบาดนี้ นี่ละมันยังแม่นแนวของเขา ลงแท้ตานี่ โอ้ขยับอยู่ครับแต่ว่าบ่ยอมลงเลยอ่ะ เจอของแล้วจานปอนเจ้า มันต้องปาดทางหุ่นอีกผมว่าหากมันขำทางหุ่น เพราะว่าตีนโพ้นมันอยู่ฟังทางหุ่นไหมครับ มันเลยหากมันเลยหลายฟังหุ่น เอาลองมึงไล่นี่ หมย่อมออกเลยครับ เอา หลายรอบแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว ไหนบ้าง หันหน้าใส่บ่ โอ้ บ่ย่อมออกเลยครับ ต้นนี้โคตรเหนียว ต้องเฮ็ดให้หากมันขาดก่อนครับ นี่ครับหากนี่ ถ้าหากนี่ขาดโอกาสลงหลาย โอ้ นั่นแหละมันติดหากกันเหรอครับ โอ้ ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง บ่ยอมลงเลยเว้ย ดินขึ้นไปแล้ว ดินขึ้นไปง่อยแล้ว เอาซัวข้างนั้นซัวข้างนี้มันสิออกอยู่ดอก ทอดมันครับต้นนี้ครับ ปกติบ่ได้เฮ็ดโดดแบบนี้ อันนี้มันอยู่เทิงโพนซื่อๆมันเลยเฮ็ดยาก